เดี๋ยวครับ ต่อ part สองครับ สิบสี่บทสวดสม มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสักเขนะ สัตถิงปัจจมัตติหิภิกขุสัตติหิสเปเหวะอารันติหิ ทัสทะสหิจาโลคาธาตุหิเทวตาเยภเยนะสันนิปติตาหุติภควันตังทัศนายะภิกขุสังกัจจะอะระโขจตุนังสุทวาสาวกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติวิหารติกปิอวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสักเขนะสัตถิงปัจจมัตติหิภิกขุสัตติหิสพเพเหวะอาหันติหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภเยนะสันนิ สันนิปติตาโหติภวตังทัศนายะภิกขุสังกัจจยันนุนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามติ ระโขตาเทวตาสยาตปินามะภรวาปุริโสสัมมาจิตตังวะพะหังภาษาเลยะภาษาลิตังวะพะหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลาหิติ อัตตลาหิตาภควโตปัตตุปุภควโตปุระโตปัตตุระหังสุ อะระโขตาเทวตาภควตังภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐสุเอกามันตังทิตตโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังหาภาสีมหาสมโยปะวะนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะ ตัมมหะอิมังธัมมะสัมปยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อะระโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสีตันตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตาอัตโนอุชุกามะกังสุสาราสิวะเนตานิอาคะ เนตานิขะเหตวา อิทะลิยานิลักขันติปฏิตติ อะระโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสีเจตวาคีลังเจตวาปาริขังอิทะคีลังโอโอหะจะมะเมชาเตจะรันติตุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนคติอะระโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคาตาเสนะ คะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริภูเรสันติติอะระโขภควาภิกขุอามันเตสิเยวเยนะภิกขเวทะสัสสุจาโลทาคตุตุสุ จะโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตามัทนังอนาโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภวตานังเอตมานามาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยสัพปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอานา คตามัทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิมยหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังวนาสิกาโลถะภาสีสามิติเอวะพันเตติโข เตภิกขุภวโตปัจจสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามานุกาสามิยะทะภุมมาตถสิตาเยสิตะคี ขิริขัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะสาลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปสันนะมะนาวิลาพิญโยปัจจะสัตเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตมันตยิสัตตาสาวเกสัสเนราเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตปามะกะลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัพปตระหุอายานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตามัตตขุงสหสัง หัตถสัตตลึงสตังเอเกศาสนังอามานุ สานะมะทะสุงอเปเกนันตมัตตคุง ทิสาสัพพาพุทธาอาหุงตัจจสัพพัง อภิยยะวาวคิตาวานะจักขุมาตโตมันตจิสัทธาสวเกสเนราเตเทวกายาภิกตาเตวิชาถาภิกโว เยโวหังกิตยิสมิคิระหิอนุปุปโสสัตตสหสาวะยะขาภุมมากเปวัฏวาทิมันโตติมันโตมนาวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงพินังสมติวนัง ชาสหสาเหมะวตายะขานันตวานิโนทิมันโตติมันโตมนาวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนังสตากิลาติสหสายขานันตวานิโนทิมันโตติมันโต วนาวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนังอิเจเจโสภาสสหสายขานันตวานิโนทิมันโตติมันโตวนาวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานันตวานิโนทิมันโตติมันโตวนาวันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนังกุมิโลราชายโกเวปุระสานิเวสนังพิญโยนางสัตตสหสังยขานังปายิรูปาสติคุมพิโลราชายโกโสภคาสมิติวนัง ปุริมะจะทิสังราชาทัตตรัตโทปัสสติคันธปนังอธิปติมหาราชายทัสสิโส ปุตตปิตสะพะโวนธนมาภปราทิมันโตติมันโตวนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิหนังสมติวนัง ทักขิในจัตทิสังราชาวิรุหโหตปสาติกุพัฒนังอธิปติมหาราชายทัสสิโสปุตตปิตสะพะโวนธนมาภปราทิมันโตติมันโตวนามันโตยสิโนโมธามานาอภิกามุงพิหนังสมติวนัง ปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรุปโขปสาสตินักขนังอธิปติมหาชายทัสสิโสปุตตปิตสะพะโวธนมาภปราทิมันโตติมันโตวนามันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปสาติยัคขนังอธิปติมหาชายทัสสิโสปุตตปิตสะพะโวธนมาภาปราทิมันโตติมันโต วนามันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุหโกปชิเมนะวิรุปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตละ มานาอัตตุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสัตตามายากุเตจุเวเตสุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโท จากกินโนมัตุนิมัตุจัปปนาโทปมัญโยจเทวสุตโตจะมาตลิจิตตสิโนจคันทโพนโรยาชาชโนสโพ อาคูปจัสสิโกเจวะติมพรูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพาสารจุพิมุธรรมนาภิกามุพิหนังสมติวนังอาราคูนภาสานาคาเวสราสหจัชกากัมพลสัตลาอาคูปยคาสหยาติพิยมุนาทัตตรัตถาตอาคูนาคายสิโนเอราวันโนมหานาโคสุภคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะปัจจปตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสนะหาหิวจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสะมุทังอสุราสตาปตโลวาสวะเสเตอิเทมัต อิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาวิคสา เวปจิตติสุจิจปหานาโทนมุจจิสหัสสัตตจะพิภาริบุตนังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภาลิงเสนังลาหุปทามุปะคมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกุณังสัมติงวนัง อาโปเทวาปัทวีตเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสิโนทัสเตทัถากายาสเพนันตวันนิโน ทิมันโตติมันโตวันวันโตยสิโนโมธรรมนาวิกามุพิหนังสัมติงวนังเวทุเทวาสาลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรกิตตานักขัตนิปุรกิตวาอาคูมันทวาราหกาวาสุนังวัสวเซโทสโกปคาบุรินทัตโททัสเตสาถากายาสเพนันตวันนิโนทิมันโตติมันโตวันวันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิหนังสัมติงวนังอาสคูสาภูเทวาชลคะชละมัคขิสิกขาริวะอาริชกาจะโลชาจะอุมาอุปภาสิโนวรุณาสะธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุรยะรุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัตเตเตทัสสากยาสเปนันตวานิโนทิมันโตยติมันโตวนาวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงพิหนังสมติงวนัง สมนามหาสมนา มนุสามนุสุตตมาขิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสิโนทัสเตเตทัสสากยาสเปนันตวานิโนทิมันโตยติมันโตวนาวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารักจามิสกายทัสสิโนทานายังอาคากาจุญโยโยทิสาภะ อาภิวะสติทะเทเตทัสสากยาสเปนันตวานิโน อิทิมันโตติมันโตวนาวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจายสิโนสัมพิตการามาเสตาโจตินามาจะสวานิมานาลติโนอาคูอัตคูปรานิมิตาทัสเตเตทัสสากยาสเปนันตวานิโนทิมันโตติมันโตวนาวันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันยุง เยเยนเย สะทิสาสหบาวุธชาติมาคิรังโอคาตินะมะนาสวังทักเคม ทักเคโมขัตตรังนาคังจันทวะอาสิตาติตัง สุภระหะมาพระมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสภคสมิติงวนังสหสะพระหมะโลกานังมหาพระหมาพิจิทัตติอุปปันโนติมันโตพระพิสมากายโยยสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกวะสาวัตติโนเตสัจจะมัชฌมันโตอาคา หะริโตปะริวาริโตเตจะ เตจะสัพเพอภิกันเตสิเตเทเวสัมปนามะเกมรเสนาภิกามิปัสสกันนะหัสสะมัจจิยังเอทะคันนะหัตถะปันทะทะลาเคนนะ พันธมัตุโวสามันตาปะริวาเรทะมะโวมุติทะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันนะหะเสนัง อาเปสยิปานินาตระมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสาวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังพุทธา อาสยังวาเซตัจจะสพังอภิยยักวาวกิตาวานะจักุมาตโตมันตจิตสัทธาสาวเกสาเนราเตมรเสนาภิกันตาเตวิชาถาภิกโว เตจาตปปมะกลุสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเกหิปะกมุงเนสังโลมปีชยุงสัพเพวิชตาสังขามาพยาติตายสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริสิติมติเตโชชะสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการสะสัพพันตรายะนิวาระนะสามทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมะ หาภูริสาลักขณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอรุตตระสะตะมังคารานุภาเวนะฉันพะนะลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภา ทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัทธปรามิตานุภาเวนะศีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธา อินทรานุภาเวนะปารานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะ จตุสะจตุราสีติสหสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐคิกะ มัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชระปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภาระญาณา นุภาเวนะสัพพยุตตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพ พะปริตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะ ตุงหัง สัพพะโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุงหังธรรมิจมัตตุทิคายุตาตุงหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมัคคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัต ภัตตวนะภูมิคังคามะหะสามุทาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิมภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิมภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิมภวันตุเต นักขัตยขาภูตานังปาปะขานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตวาเตสังปัทเวนักขัตยขาภูตานังปาปะขานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตวาเตสังปัทเวนักขัตยขาภูตานังปาปะขานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตวาเตสังปัทเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานะวาคะเมยะนัปปะภิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรถึง คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหินันตังอัปปัตตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปันนจโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติ อาสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะ นุภะลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิดอัจเจวะกิจจามาตัปปังกฎจัจยามรณังสุเวพึงความเพียรในวันนี้แลใครรอดจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิขเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ดอภิหะปัจจเวคณาปะทะ ชราธัมโมมหิชลังอนัตติโตรังความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้และพยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเราความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเราความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากของจาก พลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งสิ้นไป กัมมะสกโกมหิกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาวกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราจะทำการนั้นไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหังปัจจเวคิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาวะทิยังวิหารติเชตวาเน เชตวันเนอานาถาปิธิกัสสะอาราเมตันละโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติพะทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจัตโสสุภควาอิตถะโวจาเมตายะภิกขเวเจโตมุตยาอาเสวิตยะภาวิตยะภาหุริกตยะญาณิกตยะวัตถุกตยะอันทิตยะปาริจิตยะสุสามารัตยะเอกาทะสานิสังสาปฏิกังขากัตเมเอกาทะสะสุขังสุปฏิสุขังปาภิพุชคตินะปาปกังสุปินังปัตติมานุสานังปิโยโหติอามานุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสาอาคีวาวิสังวาสัตทังวากามติตุวพังจิตตังอสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทัตติอสัมมุหะโหการากโรติอุตลิง อัป ปะพิวิชมะโตพระหะมะโลกูปโกโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตยะภาวิตยะภาหุริกตยะญาณิกตยะวัตถุกตยะอนุทิตยะปริจิตยะสุสามารัตยะอิเม เอกาทะสานิสังสาปฏิกังขา อติอโนทิโสภรณาเมตตาโตวิมุตติอติโอทิโสภรณาเมตตาโตวิมุตติอติทิสาภรณาเมตตาโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สพเพสตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปพุตตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปุคลาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปอัตตภวปริยปันนาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หารันตุติ อิเมหิปัจจหากาเลโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหากาเลโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพะอิทิโยอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปุริสาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุสเปอริยาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุสเปอะนะริยาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุสเปเทวาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปมนุสาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปวินิปติกาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิจัสสัตตหากาเลโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทะสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สพเพปุรัตถิมายทิสายสตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปัจฉิมยทิสายสตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุสพเพอุตรยทิสายสัตตา อะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปทักขินายทิสายสัตตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปุรัตถิมยทิสายสัตตา อะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปัจฉิมยทิสายสัตตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปอุตรยทิสายสัตตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปทักขินายทิสายสัตตา อะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปเหทิมยทิสายสัตตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเป อุปริมยทิสายสัตตาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุสพเพปุรัตถิมยทิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปัจฉิมยทิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุสเปอุตรยทิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปทักขินายทิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปอุปรัตถิมยนิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปปัจฉิมยนิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปอุตรยนิสายปานา อะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปทักขินายนิสายปานา อะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุตเปหิทิมย ทิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุสเปอุปริมยทิสายปานาอะเวลาอัพพยาปชาอานิคาขีตนังไม่หันตุ สเพปุรัตถิมายะทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปทักปัจฉิมายะทิสายภูตา อะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุตรยะทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปทักขินายะทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปปุรัตถิมายะอนุทิสายภูตา อะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังไปหานันตุสเพอุตรายะอนุทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปทักขินายะอนุทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปเหทิมายะทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุปาริมายะทิสายภูตาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสเพปุรัตถิมายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปปัจฉิมายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุตรายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปทักขินายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสเพปุรัตถิมายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปปัจฉิมายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุตรายะทิสายปุคลา อะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปทักขินายะอริสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสเพหิทิมายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุปริมายะทิสายปุคลาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนา อะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปปัจฉิมายะ อนุทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยปันนา อะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปเหทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตเปอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยปันนาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุตพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาอุตรยะทิสายะอิทิโยอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอะเวลาอัพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพพาปุรัตถิมายาทิสยะอิทิโยอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาปชิมายาทิสยะอิทิโยอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาอุตรยานิสยะอิทิโยอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาทักขินายาทิสยะอิทิโย อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาเหติมายาทิสยะอิทิโย อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพพาอุปริมายาทิสยะอิทิโย อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพเพปชิมายะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพอุตรยะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพทักขินายะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพปชิมายะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพอุตรยะทิสายปุริสา อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังวิหารันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายปุริสาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาสุขีตนังวิหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพอุตรยะทิสายะอาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอาริยา อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะอาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพอุตรยะทิสายะอาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะอาริยา อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอาริยา อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอานะริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพเพอุตรยะทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอานาริยา อะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพปชิมายะ อนุทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพเพอุตรยะอนุทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอานาริยาอะเวลาอะพยาปชาอานิคาขีตนังมหันตุ สพเพปุรติมายทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปัจฉิมยะทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุตรยะทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพทักขินายะทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปุรติมยะอนุทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปัจฉิมยะอนุทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุตรยะอนุทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพเหทิมยะทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุปาริมายะทิสายเทวาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปุรติมายะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปัจฉิมยะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุตรยะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพทักขินายะทิสายมนุสาอะเวลาอัพ พยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปุรติมยะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปัจฉิมยะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสพเพอุตรยะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพเหติมยะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุปริมายะทิสายมนุสาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปุรติมายะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปัจฉิมยะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุตรยะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพทักขินายะทิสายวินิวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปุรติมยะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพปัจฉิมยะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุตรยะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพหิติมยะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุสพเพอุปาริมยะทิสายวินิปติกาอะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขีตนังมหารันตุติอิเมหิทัสหากาหิทิสาพระนามเมตตาเจโตมุตติสเปสาสัสนังปิระนังวัจเจตวาอปิระนายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอาสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุกิโนโหตุมาทุกิโนสุกิตตาโหตุมาทุกิตตาอิเมหิอัฏฐหากาลิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยาเจเจตยะตีติเจโตสัพพะพยาปัทะปาริยุทาเนหิวิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพระหามวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุโยชนากถา ทุกขปัจจาจนิทุกขาภยปัจจาจนิพยาโสกปัจจาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัพพตังวุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปฏิสิทธิยาทานังทัตตันตุสันทายะสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาภิละตาโหตุขัจตุเทวตากตาสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเจจนะขังพิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตนันจะเตชนะละขังวิสัพพโส ด้วยภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเดินทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดสี่เหรียญยอดสี่เหรียญพระครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุครับ